สบายดี
สบายดี
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมันนี้ก็มาพบพ้อคือเก่าทางส่องสาวปอหัวยางเด้อ กะสบายดีเนาะ FC ทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเด้อพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมากินนี่ ตำมะฮุ่ง ตอนตำเฮาบริถ่ายให้เบิ่งเนาะ ผักเฮาบ่มีพี่น้อง
เนี่ยมาปะ
<laughs> มีแต่ อัน ผักบุ้งที่คอยปลูกไว้เข้ามาทำมากินกับหลานแล้วก็กับน้อง อันนี้เป็นแกงเห็ดพี่น้อง นี่เห็ดป่าเนาะ สบายดีไหม
สวัสดี
<laughs> ทีมงานเลี้ยงวัวกินข้าวพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันนะ ข้าวกิน
กินอะไร
มาไม่อ่าน มอนี่กินข้าวกินกับข้าว ไงก็ได้ กดมา กดมากดมาอ่ะ กิน ตำหุ่งแต่ว่าบ่มีผักหยัง
แม่ก้างขาคอโอ้ย มันกินแล้วข้าวอ่อน
กินไม่เข้าเลย เอาห้ามท้องค่ะ เนอะ ไปกินรถ
กินแล้ว
ยันเห็ดหน้าบ่ แกงเห็ดก็มี แกงเห็ด ดินเห็ดหญ้าพี่น้องเห็ดหยาง รสช้ำเห็ดบ่ พักมีหน่อยเดียว <laughs> ผักบุ้งเดี๋ยวข่อยเอามาแต่ตลาดแล้วข่อยก็เอาหากมันปลูกไว้พี่น้องมันเกิดบ่หลาย
หักนี่ ลำมัน
กำ น้องเป้าบ่อยู่พี่น้องไปรีบแล้ว มันมีหมักถิ่นเนาะ บ้าหมักถิ่นมันคักเนาะ น้ำมันนัวได้ นะก็เฮ็ด
เฮ็ดงานไงฮะ
เออ เฮ็ดงาน สร้าง ขึ้นมาอันเอิง ไปทางใด ฮะ
ไปไหน
ได้แล้วหรือกินน้ำอยู่เถอะ
ไหน
ป้าต้มหมอนี่ ตำมังหุ่งยังไม่กลายไง สู้สู้ สู้สู้ มันถึงคำใหญ่เลย หืม เข้ามา เออมา อุตส่าห์ตำเผื่อน สายตา อืม ไม่เผ็ด นั่นเอง ค่ะ
เอาเกลือก่อน
เปล่าเกลือ ตายแล้ว เผ็ดบ่ อืม
เอามากินข้าว กิน กินอยู่ได้
ตำหุ่งกับข้าวเหนียว เห็ดก็มี คือกินอะไรแกงเห็ด
ไม่อยาก คันว่าห้องก็เอาน้ำตาลมาใส่ปากที่คือมือนะ บ่เพิ่นให้ปานใดมัน มื้อหน้าก็เฮ็ดชบมันจังเลย
มืออะไร เรากินตามมากิน เห็ดกินจบมึงจะเลย
นี่น่าจะเอาน้ำตาลใส่ปาก
เก่งมากเปล่าจริง เอาคือชมมึงจนเลย กิน
พี่น้อง
กินน้ำ
ไปละ
ยังไม่อยากหรอวะ ไปกินน้ำ
ทั้งเกลือทั้งตำหุ่ง
เอาน้ำแข็งมาเมียน้ำตามมาหุ่น เพชรเพชรแล้วก็หยำน้ำแข็ง
ดาดปากบ่
กินแล้วหยำ ต้องมาจากเพชร เย็นนะ
เอาน้ำแข็งดาดเอาบ่ <laughs> คือเก่าแล้วเบิดความเย็นแล้วก็ฮ้อน <laughs> ไม่ได้เผ็ดกับเผ็ด
เขาหีบเนาะ
อย่าหีบอย่าหีบ
เป็นเพชรทางหีบไปสิ
นะ
ไปได้นะจ๊ะจะไปเรียนมา
เอานะ มาพักผ่อนนะ ฮะ พักมัน ไปต่อยกันบ่ หรือว่าสิไปลิ้นบ่
อืม
หน่อยแล้ว
ลงหางเป่า เดินไปคดีเราขึ้นเลย
น้องชายไปลิ้นอยู่วัด
วัด
ไปหาคอขนมยาพอกินก้อนพุ่นนะ
แม่
อันเอิงได้เปล่า
แม่ วัด
เนี่ยอยู่วัดพุ่น
เมื่อเขาไปเชื่อนดู
อาบน้ำ
เว้ย อาบเลิกแดด
เดินไม่ใช่
นี่ค่ะ ตักดิ
แล้วเลย
แล้วเราซื้อสองคนค่ะ
ปัจยาน
น่ะ บ่เกินความสามารถของอันเอิงเนาะอันเอิง เห็นบ่ บ่เฉย
บักจำ มันตำคู่เลย มันจำมึงแห้งทั่วจักปีนเฮียเบิดบักถูก
เผื่อเป็น เก่งกับพี่
ฮะ เออ
น้ำไม่นัว สปานห้องฮู้ แซ่บปาน ห้องฮู้ขึ้นแล้วแซ่บ เผ็ดจะไม่ถอย บึด บึดจนบึด จะฟ้าไหน จนหาย แต่ไม่ยอมนะฮะสู้นะฮะ นางไม่ยอมหย่า บัดนี้นางยังเยอะใช่ ไปแล้วบัดนี้ ไปเลย ไปเลยไปแล้ว เบิดตอนนะเนาะ ไปแล้วบัดนี้ เกี่ยงตับ เหลือแต่น้ำ น้ำมันนัวดี
เขาก็ต้องให้
เขาซื้อให้ ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์เนาะกด
ขนมตาลไม่ปิด
Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวโปหยางเด้อ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
เฮ็ด